ช่วงนี้มี คอร์สจีน คนจีนก็เรียนกันเยอะแล้วนะ ฟังมาเยอะแล้ว ฟังอย่างเดียวไม่ได้ผลหรอกต้องลงมือทำจริงๆ วันนี้หลวงพ่อดูคนไทยบ้าง คนจีนเรียนเยอะแล้ว สังเกต จิตใจของเรานะ มันปรุงแต่ง ตลอดเวลา ความปรุงแต่งนะมันเกิดขึ้นในใจนะตลอดนะมันไม่เคยหยุดหรอก ทุก จิตทุกดวง จะมีความปรุงแต่ง เกิดร่วมด้วย เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้าง หัดสังเกต ความปรุงแต่งของจิตไว้ ในใจเราขณะนี้ เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หรือเฉยๆมีสามอย่างเท่านั้น ใจเราขณะนี้สุขหรือทุกข์หรือเฉยๆหัดรู้ไป ง่ายที่สุดแล้ว นี่ถ้าเราเป็นคนขี้โมโหเราก็ดูใจขณะนี้ หงุดหงิดไหมรำคาญไหม หรือว่าไม่รำคาญไม่หงุดหงิดสบายใจ นี่หัดดู ความปรุงแต่งความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดร่วมกับจิตไหม เมื่อวานหลวงพ่อไปงานศพ พ่อ โยมพ่อพระอาจารย์อา ที่วัดนั้นเขามีศพอยู่ใกล้ๆกัน พระเขาเทศ อภิธรรม เอาคัมภีร์อภิธรรมมาอ่าน เขาบอกว่า ตัวรูปตัวร่างกายอะไรเนี่ยมันดูง่าย นะ แต่คนที่จะเห็น จิตใจตัวเองนำมาทำ ต้องเป็นคนฉลาดถึงจะเห็น พวกเราโง่หรือฉลาด มันไม่ยากหรอก นามธรรมมันจะไปยากอะไร อย่างใจเราขณะนี้มีความสุขเนี่ยรู้ได้ไหมรู้ได้ ตอนนี้กลุ้มใจรู้ได้ไหมก็รู้ได้ นี่คนส่วนใหญ่มันพลาดตรงนี้ มันไม่ดูมันไม่ใช่ดูไม่ได้ ถ้ามันจะรู้มันก็รู้ได้แต่มันไม่อยากรู้ เวลามีความสุขแทนที่จะรู้ว่าใจกำลังมีความสุข มันก็เพลิน ไปดูสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข อย่างเราเห็นดอกไม้สวยๆเห็นภูเขาเห็นเมฆเห็นอะไรอย่างเงี้ย เห็น บึงน้ำ ดูแหมมันสบายตาชอบ ก็มัวแต่สนใจของข้างนอก ไม่สนใจ ว่าจิตใจกำลังเพลิดเพลินมีความสุขอะไรเงี้ย หรือเราขับรถอยู่คนมาปาดหน้าเรามาขับปาด เราโกรธ มันไม่ยากหรอก ที่จะรู้ว่ากำลังโกรธ แต่ละเลยที่จะรู้ พอถูกเขาปาดหน้านะก็จะไปมองให้คนที่ขับรถปาดหน้าเรา จะต้องไปแก้แค้น รีบขับรถให้เร็วๆอย่าไปปาดคืนอะไรอย่างเงี้ย มันจริงๆนามธรรมรู้ไม่ยากหรอก นามธรรมนะจะว่าไปนะมันตรงไปตรงมา อย่างความรู้สึกสุขเนี่ย มันก็ไม่พลิกแพลงอะไรความรู้สึกสุข มันก็สุขแหละ ความรู้สึกทุกข์ในใจเรามันก็ทุกข์แหละไม่มีอะไรซับซ้อน เรารักความรักเกิดขึ้น มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน อย่างเราเห็นลูกเราหรือเห็นแฟนเรา เรารู้สึกรัก ก็แค่รู้สึก นี่คน พอเกิดความรู้สึกรักนะก็ไม่มอง ก็จะไปดูนะ ลูกเราน่ารักมันก็มองลูกทั้งวันเลย หรือหมาเราน่ารักแมวของเราน่ารัก ก็มัวแต่มองหมามองแมว ไม่ย้อนมามองจิตใจตัวเอง เพราะฉะนั้นการจะอ่านจิตใจตัวเองอ่านนามธรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก มันละเลยที่จะทำต่างหาก อย่างบางคนมีแมวนะรักแมว เวลาที่เรารักแมวเราก็มองที่แมว แมวจะทำอะไรจะกระดุกกระดิก จะกระโดด นะจะหงายท้องอะไร รู้หมดเลย แต่ใจตัวเองในขณะนั้น กำลังเพลิดเพลินมีความสุขที่ได้ดูแมวน่ารัก ไม่ดู ไม่ใช่ดูไม่ได้แต่ไม่ดู นะ เพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ ของการจะเรียนรู้นามธรรมไม่ใช่ว่ารู้ไม่ได้ แต่มันละเลยที่จะรู้ รูปธรรมนะคนชอบคิดว่าดูง่าย ที่จริงรูปธรรมนะซับซ้อน ซับซ้อนมาก อย่างเราเห็นร่างกายเนี่ยร่างกายนั่งอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ใช่รูปตัวจริง สิ่งที่เป็นรูปธรรมตัวจริงคือธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ต้องอาศัยกำลังของสมาธิมากนะถึงจะแยกธาตุได้ ส่วนนามธรรม ไม่ต้องอาศัยสมาธิมากมายรู้สึกได้อยู่แล้ว มีความสุขรู้ไหมมีความสุข หรือมา คนจีนมาอยู่เมืองไทยหลายวัน คิดถึงอาหารจีน เวลาคิดถึงอาหารจีนไหมใจอยากกิน อยากกินเราไม่ดูว่ากำลังอยากกิน เราก็ไปคิดถึงอาหาร นะมันแค่นี้เอง มันไม่ใช่รู้ไม่ได้แต่มันละเลยที่จะรู้นะ เพราะฉะนั้นตัวนามธรรมนะ เวลาจะรู้นามธรรมเนี่ย ใช้สมาธิธรรมดาธรรมดาอย่างที่พวกเรามีเนี่ยนะ สามารถรู้ได้ ถ้าสนใจถ้าใส่ใจที่จะรู้ แต่ตัวรูปธรรมนะ ต้องใช้สมาธิระดับสูง ถ้าเข้าฌานไม่ได้เราจะแยกออกไหม ดินน้ำไฟลมในร่างกายเนี่ย แยกไม่ออก เมื่อวานหลวงพ่อเทศ ใครได้ฟังไหมเมื่อวาน หลวงพ่อที่หลวงพ่อเล่าว่าหลวงพ่อไปเห็นขี้หมา ใช่ไหม ถ้าเราเห็นขี้หมา เราจะรู้สึกขยะแขยง ถ้าเราจะดูจิตเราก็รู้ว่าจิตตอนนี้ขยะแขยงเกลียดขี้หมา นะแค่นี้จบ แต่ที่ดูขี้หมาให้เป็นเห็นรูปมันนะไม่ใช่ง่ายนะ จิตต้องทรงสมาธิจริงๆมองลงไปปุ๊บเนี่ยมันแยกธาตุแยกขันธ์ของขี้หมาออกไปเลย เราพบว่าขี้หมาประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยสีใช่ไหมมีสี สีไม่มีปฏิกูลอสุภะ ที่เราเห็นสีต่างๆ มันไม่มีปฏิกูลอสุภะอะไร ขี้หมามีกลิ่น กลิ่นมันก็แค่กระทบจมูก อย่างบางคน บ้านอยู่ใกล้ๆที่ทิ้งขยะ เหม็นทุกวันเลย เหม็นจนชินไม่รู้สึก หรือบางคน กลิ่นอย่างเนี้ยบอกว่าเหม็น พวกเดียวกันอีกคนอีกคนบอกว่าของอย่างเดียวกันนะหอม อย่างบางคนบอกทุเรียนเนี่ยเหม็นมากเลย มันก็แค่กลิ่น อย่างบางคนบอกทุเรียนนะหอม มันก็กลิ่นไอ้เหม็นหอมเนี่ยไม่ใช่ของจริงนะ แต่กลิ่นนะเป็นของจริง เสียงที่พูดเนี่ย ตัวเสียงนั้นเป็นของจริงเป็นคลื่นเสียงที่มากระทบหู แต่เสียงนั้นจะเพราะหรือไม่เพราะจะสุภาพหรือหยาบคาย อันนั้นไม่ใช่เรื่องของเสียงละใจเราคิดเอาใจเราตีค่า นี่ขี้หมาเหมือนกันนะ เราว่าเหม็น ให้แมงวันมันตอมเยอะแยะเลยแมงวันมันว่าหอมหอมนะ เหม็นหอมนะไม่ใช่ของจริงนะ เขาเรียกว่าเป็นบัญญัติ ส่วนกลิ่นนะเป็นของจริง แมงวันมันได้กลิ่นก็เหมือนเราได้กลิ่น แต่การให้ค่านะไม่เหมือนกัน เนี่ยถ้าไม่ส่งสมาธินะแยกไม่ออก แล้วจิตมันลงไปอย่างลงไปในกองขี้หมาแยกไปอีก มันเปียกๆเมื่อเห็นไอ้ที่เปียกนั้นเป็นธาตุน้ำ แล้วจิตที่มีสมาธิมากนะสามารถแยกน้ำออกไปได้ แยกน้ำออกไปก็เหลือแต่ดิน ไอ้ขี้หมาแห้งๆเป็นก้อนดิน เป็นผงผง ดินน้ำไฟลมใช่ไหมเนี่ยแยก เวลาแยกร่างกายถ้าสมาธิดีเราก็แยกได้ นี่ยกตัวอย่างของเล็กๆคือขี้หมา ถ้าเราแยก สมาธิเราดีนะเราแยกธาตุในกายนี้แยกได้ เห็นไหมว่ามันยาก คนทั่วไปนะชอบคิดว่าดูรูปมันง่าย ดูนามธรรมยาก โกรธ เรารู้ว่าโกรธยากไหม ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยถ้าโกรธเรารู้ว่าโกรธ รักเรารู้ว่ารัก อยากได้รู้ว่าอยากได้ ดีใจรู้ว่าดีใจเสียใจรู้ว่าเสียใจ เพราะฉะนั้นนามธรรมจริงๆไม่ได้ดูยากนะ ดูง่าย นี่รูปธรรมนะมันจะมีสองอย่าง รูปที่แท้จริงอ่ะ คือธาตุดินน้ำไฟลม อันนี้ดูยาก ส่วนมากเวลาเขาภาวนากันเขาก็เลยไม่ไปดูธาตุดูไม่ถึงธาตุ ไม่ดูตัวนี้ทั้งตัวแล้วเรียกว่ารูป รูปนี้ยืนรูปนี้เดินรูปนี้นั่งรูปนี้นอน รูปเคลื่อนไหว รูปหายใจออกรูปหายใจเข้า รูปยืนเดินนั่งนอน รูปเคลื่อนไหวรูปหยุดนิ่ง อันนี้มันไม่ใช่รูปแท้ๆ ตัวนี้แท้ๆคือดินน้ำไฟลม แต่ไปเรียนเข้าถึงดินน้ำไฟลมนะน้อยคนที่จะเรียนได้ เขาก็เลยเรียน รูปอีกชนิดหนึ่งนะ เขาเรียกภาษาบาลีภาษาจีนไม่จะมีแปลไหมเรียกอุปาทายรูป รูปมีสองส่วนนะ มหาภูตรูปเป็นตัวธาตุจริงๆของรูป แต่อุปาทายรูป รูปที่ ดินน้ำไฟลมปรุงแต่งขึ้นมา อย่างเนี้ยเป็นรูปที่ดินน้ำไฟลมปรุงแต่งรูปเนี้ยดินน้ำไฟลมปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยรูปที่เคลื่อนไหวนะ เพราะฉะนั้นเราดูได้ไม่ถึงรูปแท้ ที่เราปฏิบัติกันเกือบทั้งหมดนะก็จะดูรูป อีกเกรดหนึ่ง ถามว่าใช้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันแหละ อย่างขณะนี้ เราหายใจอยู่รู้ไหมว่าหายใจยากไหม ไม่ยาก เพราะฉะนั้นตัวไอ้รูปที่เคลื่อนไหวอะไรเนี่ยดูไม่ยาก แต่พวกที่เรียนอภิธรรมบอกว่าทำวิปัสสนาไม่ได้ ไม่ใช่รูปแท้ นะ ไอ้พวกนี้ก็พูดไปงั้นแหละ คิดเอาเองกลางตำราว่า พระพุทธเจ้าสอนไว้ ถ้าเราเห็นรูปหายใจออกเรารู้สึกเห็นรูปหายใจเข้ารู้สึก แล้วก็ดูรูป เห็นรูปยืนเดินนั่งนอน ยืนอยู่ก็รู้สึกเดินอยู่ก็รู้สึกนั่งอยู่ก็รู้สึก นอนอยู่ก็รู้สึก ไม่ยาก เมื่อรูปมันมีทั้งส่วนที่ดูยากกับส่วนที่ดูไม่ยากนะ ไอ้รูป ที่เป็นรากเป็นเหง้าของรูปทั้งหลาย หรือธาตุสี่ดูยาก ในผมหนึ่งเส้น มีธาตุดินน้ำไฟลมครบเลยนะ ในนิ้วของเรานิ้วหนึ่ง มีธาตุดินน้ำไฟลมครบเลยเนี่ยดูมันยากนะ ดูไม่ได้ ก็ดูรูปที่เราดูได้ เห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้ารู้สึกไปเรื่อยๆเห็นร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกไปเรื่อยๆเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเคลื่อนไหว เคลื่อนไปเคลื่อนมาแล้วก็หยุดร่างกายหยุดนิ่งร่างกายเคลื่อนไหว รู้ไป แล้วต่อไปปัญญามันจะมองลึกลงไปได้นะ ไอ้รูปนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก รูปที่หายใจออกเป็นของถูกรู้ถูกดู ไม่ใช่ตัวเรารูปที่หายใจเข้าเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา รูปยืนเดินนั่งนอนเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเรา เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราภาวนาเป็นนะ ดูรูปก็ง่าย แต่เลือกรูปที่จะดู ส่วนนามธรรมนะดูง่ายมากเลย รู้จักอิจฉาไหม รู้จักอิจฉาไหม ยากไหมที่จะรู้ว่าอิจฉาไม่ยาก แต่เวลาเราอิจฉาใครเราจะไปดูไอ้คนนั้น ไปดูคนที่ทำให้เราอิจฉา หรือเวลาเราเกลียดใครสักคนสังเกตไหมเราเกลียดใครคนนั้นนะเรายิ่งคิดถึงบ่อย คนนี้เกลียดมากนะคิดถึงบ่อย เราเลยไม่ได้ดูว่าใจกำลังเกลียด การปฏิบัตินะต้องดูให้ถึงกายถึงใจของตัวเอง ถ้าดูรูปไม่ต้องคำนึงหรอกว่า เป็นมหาภูตรูปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ดูรูปที่เราดูได้พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว ในกายานุปัสสนา มีส่วนที่เป็นมหาภูตรูปรูปดินน้ำไฟลมคือเรื่องธาตุนะ ถ้ารูปหายใจออกรูปหายใจเข้ารู้สึกไหม แล้วต่อไปเราเห็นนะรูปที่หายใจออกไม่ใช่เรารูปที่หายใจเข้าไม่ใช่เรา ร่างกายทั้งหมดนี้จะไม่ใช่เรา มันจะเห็นว่าร่างกายทั้งหมดไม่ใช่เรา ถ้าเห็น รูปมันยืนไม่ใช่เรารูปเดินรูปนั่งรูปนอนไม่ใช่เรา ต่อไปปัญญาความรู้รวบยอดมันก็เกิดรูปทั้งหมดไม่ใช่เรา ตัวนี้ไม่เป็นเราแล้ว ที่เรามาหัดดูรูปดูนามดูกายดูใจนะเพื่อจะได้เห็นความจริงว่ามันไม่ใช่เรา มันก็แค่รูปธรรม ที่ประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุสี่เป็นสมบัติของโลก ร่างกายเราที่มีดินอยู่เนี่ยก็ดินของโลก น้ำที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นน้ำของโลก งั้นตัวธาตุจริงๆไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าดูตรงนั้นไม่ถึงดูไม่เห็นธาตุดูร่างกายที่เรารู้สึกได้นี่แหละ ถ้าเราเห็นร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายหายใจเข้าไม่ใช่เราร่างกายก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน ร่างกายยืนเดินนั่งนอนไม่ใช่เรานะ ร่างกายทั้งหมดก็ไม่ใช่เราเหมือนกัน เนี่ยดูของที่ดูได้ไม่ต้องพิสดารอะไรมากมายหรอก มันก็ถอดถอนความเห็นผิดได้ว่าร่างกายไม่ใช่เรา การที่จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราง่ายแสนง่ายเลย เป็นเรื่องง่าย แต่จะไปเห็นธาตุจริงๆยากนะ แต่จะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราเนี่ยง่าย พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ไม่เคยเรียนธรรมะก็สามารถเห็นได้ว่าไอ้เนี่ยไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา เพราะเราเห็นนะคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตาย ไอ้ตัวนี้อีกหน่อยก็ตายเพราะงั้นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่อมตะ สิ่งที่เราเห็นเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะก็คือจิตใจของเรา เรารู้สึกเนี่ยเรามีเรามีเราอยู่นะ ตัวเนี้ย ภาวนา นะตัดตรงเข้ามาเรียนให้ถึงจิตถึงใจ ถ้าเห็นจิตใจไม่ใช่เรานะคราวนี้ไม่มีอะไรเป็นเราอีกแล้ว อย่างร่างกายนะคนที่ภาวนาไม่เป็นก็รู้สึกว่าร่างกายนี้คือตัวเรา แต่คนภาวนาได้นะจิตมันตั้งมั่นออกมามันเห็นว่าร่างกายเป็นของถูกรู้ ร่างกายเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสถานะ จากตัวเรามาเป็นร่างกายของเราเท่านั้นเอง แล้วดูไปเรื่อยๆก็พบว่าไม่ใช่ของเราเราสั่งอะไรมันไม่ได้จริง สั่งไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายก็ทำไม่ได้ ปัญญามันละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะ ตอนหลวงพ่อเด็กๆหลวงพ่อเล่นกับเพื่อนวิ่งไล่จับกัน กติกาก็คือ ให้หนีไป แล้วคนจับเนี่ยจะวิ่งตามไปจับ ถ้าจับตัวได้ คนนั้นก็เป็นคนไปไล่คนอื่น นะ เมืองจีนมีไหมเล่นแบบนี้ มีเด็กวิ่งไล่จับกันนะมีไหม ไม่มีเล่นอย่างนี้เหรอ เด็กไทยแต่ก่อนก็มีวิ่งไล่จับกันนะ ใครถูกจับ ก็ต้องเป็นคนไล่เป็นคนวิ่งไล่จับคนอื่นต่อนะสลับกันไป พอเริ่มเล่น เพื่อนๆมันก็วิ่งกันใหญ่เลยนะ หลวงพ่อก็ยืนเดินช้าๆไม่หนีเร็วไม่ต้องวิ่งเร็ว ไอ้คนที่ไล่มันก็ปลาดเข้ามาหาหลวงพ่อนั้นมันคว้าข้อมือเลย พอคว้าแล้วมันก็ประกาศจับตัวได้แล้ว หลวงพ่อบอกนี่ไม่ได้จับตัวนะ นี่จับมือ นะเองยังไม่ได้จับตัวข้าเลยนะมันจับมือ มันก็ชักงงนะ มันก็คว้าแขน จับตัวได้แล้ว บอกไม่ใช่นี่จับแขน งงให้กันกอดอย่างนี้เลยนะ เนี่ยจับตัวได้แล้วบอกเฮ้ยนี่มันโอบรอบเอวแล้วนะ ยังจับตัวเราไม่ได้เลย ตอนนั้นเด็กๆนะยังไม่ได้เรียน วิปัสสนาด้วยซ้ำไป แต่ว่าเรื่องสมาธิทำมานานตั้งแต่7 ขวบ ตอนที่วิ่งเล่นนี่ยังเด็กๆอยู่นะ แต่ทำไม จิตมันบอกได้ นี่ไม่ใช่ตัวเรา นี่ไม่ใช่ตัวเรา นี่ก็ไม่ใช่ตัวเรานะ อันนี้มันแสดงว่ามันต้องเคย เจริญปัญญามาแต่ชาติก่อนๆถ้าเด็กไม่รู้เรื่องเลยคิดอย่างนี้ไม่ได้อะ แล้วหลวงพ่อพูดออกมาหน้าตาเฉยเลยนะมันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนี่มันไม่ใช่เราอะนะ เพราะงั้นเวลาวิ่งไล่จับนะถ้าจับได้ก็ต้องประกาศว่าจับตัวได้แล้ว ปรากฏว่าจับหลวงพ่อไม่ได้ เพราะจับลงตรงไหนไม่มีตัวเลย นี่จะจับแขนจับขาไม่ใช่ตัวทั้งนั้นนะ แล้วมันก็เลยสรุปไอ้ขี้โกง <laughs> บอกโอ้เองโง่เองนะมาว่าเราโกง ก็โกงจริงอะนะ หัดเอาไว้นะ แล้วการที่เราประพฤติปฏิบัติเนี่ยมันจะฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเราในภวังคจิต นะ ความรู้ความเข้าใจของการปฏิบัติเนี่ย ไม่สูญหายไป แต่ถ้าเรียนแต่ปริยัติ ยังไม่ทันจะแก่มันก็ลืมละสอบเสร็จมันก็ลืมละปริยัติ อย่างมากก็จำได้พอแก่แก่ก็จำเลอะเลือนละ ในขณะที่เราปฏิบัติเนี่ยอย่างเราหัดดู ร่างกายแต่ละส่วนไม่เห็นมีตัวเราอะไรเงี้ย ตายไปนะไปเกิดอีกอะ ความรู้สึกนี้มันกลับมาง่ายๆ หรือหลวงพ่อตอนเด็กๆนะจิตมันดีดตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้ จิตผู้รู้เกิดได้ง่ายๆนะ เพราะไม่เคยทำ งั้นพวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัติไว้ ฝึกทุกวันทุกวันไม่สูญหายไปไหนหรอก สมบัติอันเนี้ย จะติดเนื้อติดตัวเราไป เป็นอริยทรัพย์นะ เป็นอริยทรัพย์อย่างสติเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ เราฝึกของเราไปเรื่อยปัญญาเนี่ยเป็นอริยทรัพย์ เป็นสมบัติ ที่จะติดเนื้อติดตัวเราไปได้ ส่วนสมบัติข้างนอก เป็นสมบัติผลัดกันชม เรามีเงินเยอะแยะ วันหนึ่งโจรมาปล้น ไม่ใช่สมบัติเราละเป็นสมบัติของโจรละ หรือเราตายคนอื่นก็มาเอาไปหมด งั้นสมบัติอย่างนี้ ไม่ยั่งยืนอะไร ไม่ใช่สมบัติที่แท้จริง การที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมนะแล้วมันฝังลึกเข้าไปในจิตใจของเรา อันนั้นเป็นสมบัติที่แท้จริงพาเรา ข้ามภพข้ามชาติไปนะก็ยังอยู่กับเรา อันนี้ไม่เฉพาะของดีนะ ความชั่วก็เหมือนกัน เป็นสมบัติเหมือนกัน เวลา เราขี้โมโหสะสมแต่ความขี้โมโหไปเกิดอีกมันก็ขี้โมโหอีก มันจะพร้อมจะขี้โมโหง่าย เพราะจิตมันมีความเคยชิน มันเคยชิน งั้นเราสร้างสมบัติที่ดี ติดตัวไว้ รักษาศีลต่อไปรักษาศีลง่าย ฝึกสติต่อไปสติก็เกิดง่าย ฝึกให้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวนะต่อไปจิตใจก็อยู่กับเนื้อกับตัวง่ายๆ แล้วก็เดินปัญญาดูกายดูใจทำงานไปนะสะสมไปเรื่อยๆชาตินี้บางคนบุญบารมีพอก็จะได้มรรคผลไป บางคนยังไม่พอก็ไปต่อชาติต่อไป ตายแล้วไม่สูญหรอกนะ ถ้าเรามีหูมีตาอะไรจะรู้ตายแล้วไม่ได้สูญไปไหนหรอก ร่างกายมันแตกสลายจิตดวงเดิมดับไปเกิดจิตดวงใหม่ซึ่งรับสมบัติ ที่สะสมไปทั้งดีและชั่ว มันเหมือนลูกของจิตดวงเก่าเนี่ย วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะ นี่เดี๋ยววันเสาร์เอาอันนี้ไปเปิดอีก นะ